เข้าเกียร์แล้วกระโดดนะครับ
CYmoto มือดำทำเอง
รถ Honda นะครับ Wave 100รุ่นเก่า ส่วนถังน้ำมันจะอยู่ข้างหน้า มีที่เก็บของนิดนึง คันนี้นะครับ อาการที่เจอคือเข้าเกียร์แล้วก็กระโดดนะครับ ไม่มีหัวเกียร์ ถอดคลัตช์ออกมาตรวจนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคลัตช์กระโดดเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดจากชุดคลัตช์หลังมากกว่าชุดหน้านะครับ หน้านี่จะเป็นคลัตช์ก้อน อาการของมันเวลาเสียก็คือ อาจจะออกตัวกระตุกนะครับ ตัวนี้เราจะลองถอดคลัตช์แผ่นออกมาดูนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นที่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เลยสาเหตุนะครับ แหวนตัวนี้นะครับ ตอนใส่อาจจะเวลาประกอบนะครับ มันหลุดล่องลงมา เพราะเวลาใส่นะครับ บางทีเราจะต้องใส่คลัตช์ก้อนกับคลัตช์แผ่นเข้าไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวมันจะต้องหาจังหวะให้มันลงตัวแล้วมันลงล็อกบางทีมีการโยกการขยับบ้าง มันก็อาจจะเกิดการหลุดออกมาก็จะทำให้รถเข้าเกียร์กระโดดหรือว่าไม่มีหัวเกียร์นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีหนึ่งเราลืมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นกันบ่อยนะครับ ลืมใส่ไปมันก็จะมีอาการเกียร์กระโดดได้เหมือนกัน คล้ายๆกับอาการนี้นะครับ โอเค นี่เราจะประกอบกลับเข้าไปแล้วครับครั้งใส่คลัตช์ตัวนี้ไม่ถูก หรือไปใส่ผ้าคลัตช์ผิดรุ่นนะครับ เกิดอาการคล้ายๆกัน โอเค ยางคลัตช์ยังแน่นอยู่ครับ โอเค ประกอบกลับได้ครับ mark ตรงจุด มี mark อยู่ตรงนี้นะชี้นะจุดข้างบนนะฮะนั่นนะครับ นี่ตรงนี้มันจะต้องตรงกับตรงไหนนะครับ มันจะมีขีดนะครับ จะมีขีดอยู่เห็นไหมเราต้องให้ตรงจุดตรงเนี้ย มันตรงกับขีดโอเคแล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ประกอบคลัตช์ก้อนเข้าไปได้เลยนะแหวนเราลองใส่ก่อน ใส่ประกบยังไม่ต้องหมุนนะครับ แค่ประกบให้ดูนะใส่ตัวล็อกนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกนะครับดูบล็อกเขี้ยวถอดคลัตช์ตัวนี้นะครับบล็อกเขี้ยวเหมือนกันอันนี้มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ใช้สำหรับคลัตช์ตัวหน้าและตัวหลังพอขันน็อตสมมุติว่าเราขันน็อตแข็งแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้นะเวลาเราแกะมาเราต้องล้างด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีขี้คลัตช์ออกมากองอยู่ตรงนี้เยอะเราจะลองใส่น็อตไปแค่รวมๆนะครับ เพื่อทำคลิปเป็นแนวทางนะครับลูกปืนเป็นเบอร์อะไรแล้วนะ6200นะครับโอเคครับจากตรงนี้ปุ๊บเราก็ประกอบฝาคลัตช์เข้าไปได้เลยครับ
คุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม